อังกฤษเคยยิงจุดโทษ6ครั้งแพ้5อิตาลียิง 5แพ้ 4
เพิ่งทานข้าวเสร็จค่ะ จะอาบน้ำแล้ว
สถิติ
ตอนนี้อายุ7เดือน อีก 2 วัน7 เดือน
ยังอยู่ที่อังกฤษฮะจำท่า จำได้เจลสเปรย์นี่นะโอ้ตอนนี้ฮิตระเบิดนะในหมู่นักเตะแล้วก็แฟนบอลอังกฤษด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่หลังจากโบงยูเครนแล้วนี่ฉีดหัวสเปรย์
ไปไป
กลายเป็นแฟชั่นฮิตครับท่านผู้ชมครับ
ไปไปไป
พวกนักเตะทีมชาติอังกฤษถือว่าเจลสเปรย์เนี่ยเป็นตัวนำโชคไปแล้ว
ไปไปไป
เอามาฉีดผมในห้องแต่งตัวหลายคนนะครับตอนแรกข่าวบอกแอนดี้แคโรให้รูนี่ดู
ไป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 ไหนอะคะไปไหนอะคะ
ล่าสุดไปสืบใหม่ฮะ
ไปไหนอะคะ
นำโชคคนนี้คือจอร์แดน
ไปไหนคะไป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 
ที่ไปใช้ต่อนอกจากรูนี่ก็มีแอนดี้แคโรและแดนนี่เวลเบกกองหน้านะ
ไปไปไป
เตะ ถึงวันแข่งอิตาลีมันฉีดกันทั้งทีมแน่นอน
ไปไปหาพ่อหาพ่อมา ไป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 พ่อเล่นอยู่เลย ไปไปไป
นี่เดินรอบกรงเลยปะเนี่ย มาตั้งแต่นู่นเลยนะ ไป ไป
มีคนป่วย
ใช่ค่ะเป็นน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่2สาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะสวัสดีนะคะ
ไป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  ไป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  ไปไปไป อ้าวกรีดอีก หาพ่อหาพ่อหาพ่อ หาพ่อ ไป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  ไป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  ไปไป พ่ออย่าบังพ่อจะไปหน่อย รอบแล้วลูกเล่าแล้วรอบแล้ว
จากเมืองทองก็เยอรมัน